แสงแดดเปรี้ยงๆกลางสวนผลไม้บ้านๆในชนบท เสียงหมาเห่า เสียงจักรยานเก่าๆแล่นผ่านอย่างชำนาญ เฮ้ย ลุงพงษ์ลุง มีเด็กมาหา เสียงยายคำ แม่เฒ่าประจำหมู่บ้าน ตะโกนเสียงแหบปลุกลุงพงษ์ที่กำลังปีนต้นไม้อย่างสง่างาม เหมือนพญานาคเกาะต้นไม้ เออ ใครวะ ลุงพงษ์พึมพำ เหงื่อไหลเต็มหน้า แต่ยังไม่ทันลงจากต้นไม้ ไอ้เสียงรองเท้าแตะดีดแป๊ะๆก็เดินมาใกล้แล้ว ลุงพงษ์ใช่ปะคะ โอ๊ย แดดร้อนขนาดนี้ ลุงปีนต้นไม้ทำไมล่ะคะ เหงื่อเยิ้มเชียว เขาหันมาแล้วถึงกับสะดุดกับกิ่งไม้ เด็กผู้หญิงยืนเท้าสะเอว ใส่เสื้อยืดเอวลอยฟิตเปี๊ยะ กางเกงขาสั้นเสมอหู ผมยาวเปียสองข้าง แซมด้วยโบสีแดง สายตามั่นหน้ามั่นใจมั่นเกินเบอร์ ไหม ไหมแก้ว ลูกน้าส้มนะคะที่อยู่กรุงเทพ ย้ายมาอยู่กับยายคำช่วงปิดเทอม ลุงจำไหมไม่ได้หรอ อ๋อ เออ จำได้ลางๆ ตอนยังยังอ้วนกลมอยู่นี่ ตอนนี้ไม่กลมแล้วนะคะ มีแต่หน้าฟัด ลุงพงสะดุ้งเกือบตกจากต้นไม้ วันแรกของการเจอกัน ก็โดนเด็กยิงมุกใส่ลุงรัวๆ แบบไม่มีเบรก ไหมเดินดูสวน เดินยั่ว เดินหยอด แถมพูดจาทะลึ่ง ใส่จนลุงต้องเช็ดเหงื่อซ้ำ นี่ลุง ไหมอยากเรียนรู้เรื่องสวนผลไม้แบบลึกๆอ่ะ ลุงพอมีอะไรให้ไหมจับบ้างไหมคะ อุปกรณ์อ่ะ แบบตะกร้า เก้าอี้ ปีนได้ไหมอ่ะ ลุงพงหน้าแดง หน้าเหวอไปหมด จะพูดอะไรก็พูดไม่ออก หมามองยังรู้ว่าลุงเขินเด็ก และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ลุงพงก็ไม่เคยได้ทำสวนอย่างสงบสุขอีกเลย เพราะเด็กมันมาแล้วพร้อมไฟแรงสูง เช้าตรู่ที่สวนมะม่วงพงฟาร์ม ลุงพงกำลังขุดดินอยู่กลางแปลงเงียบๆ เหงื่อไหล แต่จิตใจเริ่มไม่สงบ ตั้งแต่มีเด็กมันแวบผ่านสายตาทุกห้านาที เสียงรองเท้าแตะดังแป๊ะแป๊ะ ลุง หนูตื่นแต่เช้าเลยนะ วันนี้หนูใส่เสื้อสีชมพูหวานๆ ลุงชอบไหมอ่ะ เธอยืนเอียงคอยิ้มหวาน แต่เสื้อคือซีทูเบาๆ เห็นเงาร่างบางลางๆอะแฮม ใส่เสื้อแบบนี้กันแดดได้เลย ได้สิลุง ลุงเคยได้ยินไหม กันแดดไม่ได้ แต่กันลุงไม่ให้คิดลึกไม่ได้แน่นอนฮิวลุงพงสะอึก มือที่ขุดดินถึงกับสั่น จอบเกือบฟาดหน้าไก่ อีหนู อย่ามาเล่นลุงแบบนี้ เดี๋ยวลุงเผลอ แน่ เผลอคิดใช่ไหมล่ะ ระหว่างที่ลุงจะหันหนี ใหม่ก็วิ่งมาขวางหน้าอย่างไว หนูแค่อยากสนิทกับลุงไง อยู่ในส่วนนี้ลุงเป็นพี่ใหญ่ ดูแลหนูให้ทั่วถึงนะคะ แล้วเธอก็เอาผ้าขนหนูมาเช็ดเหงื่อให้ลุงพง ด้วยมือที่แนบสนิทกับใบหน้าลุง จนเขาสะดุ้งไปทั้งตัว โอ๊ยอีหนู อย่าเล่นงี้ ลุงไม่ใช่พระ เออ หนูรู้ค่ะ ลุงเป็นพญาเสือสวนผลไม้มากกว่า หัวใจดุ แต่หน้าแดงง่ายมาก แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ เพราะจู่ๆเพื่อนบ้านชื่อตั้มหนุ่มวัยเดียวกับไหมที่แอบชอบเธอมาหาลุงที่สวน สวัสดีครับลุงพงษ์เออ ไหมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็มาอยู่กับคนที่จริงใจไม่จริงโจ้แบบใครบางคนไง ตั้มหน้าเสียหายหนักทันที ส่วนลุงพงษ์ทำหน้าไม่รู้เรื่อง แต่ตั้มก็เริ่มสังเกตสายตาที่ไหมมองลุงมันไม่ธรรมดา เออ ลุงครับ คือว่าผมอยากมาช่วยงานสวนช่วงปิดเทอม จะได้อยู่ใกล้ๆ เออ ได้เรียนรู้ลุงนะครับ อย่ามายุ่งกับสวนลุงนะยะ เดี๋ยวไม่จะฟาดหน้า ตั้มอึ้ง ลุงอึ้ง หมาในสวนอึ้ง และในหัวของลุงพงษ์ก็เริ่มมีคำถามผุดขึ้นมา เด็กมันอ่อยลุง หรือแค่เล่นวะ หรือกูจะโดนเด็กมันหลอกปล้ำจริงวะเนี่ย บ่ายวันหนึ่ง ลุงพงษ์กำลังรดน้ำต้นชมพู่ ชีวิตเรียบง่ายของเขากำลังจะเปลี่ยนไป เพราะเด็กแสบเกินวัย วางแผนซะจนลุงไม่มีทางรอด เสียงตะโกนมาแต่ไกล ลุง หนูทำกับข้าวไว้ให้ อย่าปฏิเสธนะ ไม่งั้นหนูจะน้อยใจตายเลย ลุงพงษ์หันไปเห็นไหมยืนยิ้มหวาน ถือปิ่นโตสามชั้นในมือ เสื้อกล้ามสายเดี่ยวตัวจิ๋ว กับผ้าถุงลายดอกยับยับ ที่คงใส่มาให้ดู แม่บ้านแซบแบบตั้งใจสุดชีวิต ทำไมไม่กินเองล่ะ หนูจะกินกับลุงไง หนูอยากกินในบ้านไม้กลางสวนกับลุง บรรยากาศมันดีจะตายนะลุง ลึกๆก็รู้แล้วว่างานเข้าแน่วันนี้ บ้านไม้กลางสวนเป็นกระท่อมเล็กๆ ไม่มีใครอยู่ นานๆลุงจะมานอนเฝ้าผลไม้ที วันนี้ลุงแค่จะเอาฮอร์โมนมาพ่นต้นไม้ แต่กลับมานั่งกินข้าวกับเด็กสาวที่ใส่เสื้อตัวจิ๋วขึ้นเรื่อยๆ ลุง หนูป้อนให้นะ ไหมหยิบช้อนขึ้นมาตักแกงส้มร้อนๆ แล้วเป่าเบาๆ อ้าม ลุงพงรีบเบี่ยงตัวหลบ ไม่ต้องเลย ลุงกินเองได้ อ้าว ลุงไม่อยากให้เด็กสาวป้อนเหรอคะ หรือกลัวใจเต้นแรง ลุงไม่ได้กลัว แล้วทำไมหูแดงอะลุง ปิ้ง มีเสียงเตือนในหัวลุง นี่มันแผนหลอกล่อให้ลุงเสียหลักชัดๆ แต่ยังไม่จบ ทันใดนั้น ฝนตกลงมาอย่างกับฟ้ารั่ว กระท่อมไม้เสียงดังปอแปะ ไหมวิ่งมาปิดหน้าต่างลื่นล้ม แล้วโครม โอ๊ย ลุงหนูเจ็บขา ลุงพงรีบพุ่งเข้ามาดู ไหมนั่งยกขานิดๆ พร้อมสีหน้าเจ็บนิดๆ แต่นมเบียดอกลุงเต็มๆ เฮ้ย หนู จะทำอะไรก็ลุกก่อน ลุงต้องช่วยสิ ลุงเป็นผู้ใหญ่ ต้องรับผิดชอบเด็กบาดเจ็บ แบบนี้เขาเรียกว่าล่อลุงนะรู้ไหม ลุงพงรีบวิ่งออกไปกลางสายฝน ยืนหัวเปียกแหงนหน้าขึ้นฟ้า พระเจ้าช่วย กูจะทนได้นานแค่ไหนวะเนี่ย และไหมยิ้มมุมปากเบาๆ ในขณะที่กลั้นขำสุดชีวิต แผนสำเร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้า ลุงเอ๋ย หลังจากคืนฝนตกในบ้านไม้กลางสวน ลุงพงนอนไม่หลับทั้งคืน ไม่ใช่เพราะไข้ขึ้น แต่เพราะใจขึ้นต่างหาก มันจะไม่ใช่แล้วโว้ย เด็กมันเล่นแรงขนาดนี้ ลุงจะต้านทานได้อีกกี่วันวะ ตัดภาพมาเช้าวันต่อมา เสียงกะละมังฟาดพื้นดังโป๊ก ไหม หนูไปนอนกับลุงพงใช่ไหม เสียงยายคำโวยลั่นบ้าน ไหมรีบออกมาหน้าซื่อ ก็หนูเจ็บขา ลุงเลยอุ้มหนูขึ้นกระท่อม แค่นั้นแหละจ้ะแม่ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ยายคำตะโกนลั่น แค่ไหนล่ะฮึหรือว่าเกือบไปแล้วล่ะหนู ยังไม่ทันได้ตอบ เสียงรถเครื่องก็มาจอดหน้าบ้าน ปรากฏว่าลุงพงมา แต่ไม่ใช่แค่มาเฉยๆ แขวนพวงมาลัยที่คอ มีถุงผลไม้กับน้ำพริกปลาร้ามาเต็มมือ แม่ยายครับ เอ้ย ยายคำครับ ผมมาขอรับผิดชอบ เงียบกริบ นกกระจอกยังหยุดจิบ ยายคำตาค้าง ไหมเบิกตา แล้วพูดไม่ออกทางบ้าน ลุงพงยืนหน้าแดง เหมือนโดนแดดเผา คือ ลุงคิดดีแล้ว หนูใหม่เขาเออ มีผลกับหัวใจลุงมาก ยายคำถามเสียงสูง ผลแบบไหนวะ ผลไม้หรือผลกรรมอะลุง ลุงพงรีบก้มหน้ารับ ถ้าจะให้ผมบวชก็จะบวช ถ้าจะให้ผมแต่งก็จะแต่ง แต่ถ้าจะให้เลิกยุ่งกับไหม ผมคงอกแตกตายแน่ๆครับ ไหมนั่งกั้นยิ้ม แต่ข้างในคือเต้นระบำอยู่ในใจ ยายคำยกมือพนมเหนือหัว เฮ้ย กูเคยคิดว่าสวนลุงมีแต่กล้วย ที่ไหนได้ มีเด็กมาปลูกใจไว้ซะงั้น เช้าวันต่อมา ข่าวพุ่งกระฉ่อน เร็วกว่าลูกชิ้นกินลวกปากเสียอีก อีดา มึงรู้ยัง เด็กใหม่กับลุงพงน่ะ อย่าบอกนะว่า กินกันแล้ว เออ กินข้าวด้วยกันในบ้านไม้กลางสวน ฝนตกด้วยนะยะ วิววายกลิ่นมันคาวแทรกมาถึงตลาด แม่ค้าในตลาดเริ่มขยับปากไวพอๆกับมือที่ปอกมะละกอ อีไหม เด็กมันแก่แดด อีลุงก็แก่เดียงสาบัดสีจริงๆ ตัดภาพมาที่ลุงพงษ์เดินเข้าตลาดจะมาซื้อข้าวสาร แต่บรรยากาศรอบข้างคือ เหมือนเดินผ่านสนามรบแห่งคำเมา เออเออ นั่นไงลุงพงษ์เดี๋ยวนี้ชอบกินของสดๆ โอ๊ย ลุงคะ ไม่หิวข้าวแล้วเหรอคะ หิวเด็กแทนใช่ไหมะลุงพงษ์หยุดเดิน หน้าแดงปี๊ด จะพูดกันให้มันดีๆหน่อยได้ไหม ลุงก็แค่ เออ จริงใจ แม่ค้าตะโกนสวน จริงจังหรือจริงจู้ลุง ด้านไหมเองก็นั่งดู ติ๊กต็อก ของตัวเองที่เพิ่งอัพโหลดเมื่อคืน ชื่อคลิป ลุงพงษ์เด็กมันอ่อยจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจนะ ใส่เพลง จังหวะหัวใจเต้นตุบๆ กับซีนฝนตกกลางกระท่อม ยอดวิวพุ่งหมื่นภายในคืนเดียว คอมเมนต์รัวเป็นพายุ ทีมลุงพงษ์สู้ๆ น้องใหม่หนูร้ายมากแม่ โห ลุงหล่ออยู่เด้อ ไม่แปลกที่น้องอ่อย ไหมยิ้มหน้าบาน อีพวกสายเผือกนี่แหละ คือกำลังใจของหนู ตัดมาที่เวทีหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านจัดงานเวทีปองดอง เพราะข่าวลือเริ่มจะลามไปถึงนักการเมืองท้องถิ่น วันนี้เราจะเปิดเวทีเคลียร์ใจ ให้ลุงพงษ์กับน้องไหม พูดออกมาเลยว่าอะไรคือความจริง ไมค์ส่งถึงลุง ลุงพงษ์ยืนขึ้น สีหน้าเครียด เหงื่อซึม ทุกคนครับ ผมขอยอมรับว่า เด็กมันอ่อย แล้วลุงก็เต็มใจโดนครับ เสียงกรี๊ดลั่นเวที หมู่บ้านแทบแตก ไหมลุกขึ้นตาม พร้อมตะโกน ก็ลุงน่ารักอ่ะ หนูจะรออะไรล่ะคะลุง ชาวบ้านบางคนปรบมือ บางคนพาดฟัดใส่กัน ยายคำยืนหน้าชา ก่อนจะตะโกน ถ้าจะแต่งก็แต่งสักที จะได้เลิกเป็นข่าวหน้าหนึ่งตลาดสดสักที หลังเหตุการณ์เปิดไมค์รับรักกลางตลาดของลุงพงกับไหม แต่ในขณะที่ทั้งหมู่บ้านกำลังจิ้น เสียงส้นสูงกระแทกพื้นดังก๊อกก๊อกก๊อกมาแต่ไกล ฉันขอคัดค้านค่ะ ทุกคนหันไปพร้อมกัน นั่นคือพี่ตุ้ม อดีตแฟนเก่าสุดแซ่บของลุงพงษ์สวยสับปากแดงยิ่งกว่าเผ็ดดองเสียอีก เสื้อสายเดี่ยวหนังแท้ หมวกปีกกว้าง แว่นกันแดด big size ยืนฟาดพัดใส่หน้าไหมพร้อมพูดว่า เด็กคนนี้เคยเป็นแฟนลูกชายฉันมาก่อนค่ะ เสียงกรี๊ดรอบที่สองดังขึ้น ไหมตาโต ลุงพงษ์สะอึก ยายคำล้มพับ เพราะความกระเทาะใจ ไม่จริง คือมันก็เคยคุย แต่ยังไม่ถึงขั้นแฟนหรอกค่ะ อ๋อเหรอคะ แล้วลูกฉันนี่ถึงขั้นจะขอแต่งงานแล้วนะยะ จู่ๆเด็กคนนี้ก็หายไป ตอนนี้ถึงว่าไปติดลุง ชาวบ้านเริ่มแตกแถว เฮ้ย แบบนี้เด็กมันสายเทเหรอวะ ไม่ใช่แค่เด็กมันอ่อยแล้ว เด็กมันมีของแถม ลุงพงษ์ลุกขึ้นกลางเวที ประกาศเสียงดัง ผมไม่สนอดีตหรอกครับ พี่ตุ้ม ต่อให้ไหมเคยคบใครมา ผมก็รับได้ แต่สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือ ปัจจุบันและอนาคตของผมกับเขา ไหมน้ำตาซึม แต่หน้าแอบยิ้มมุมปาก หนูไม่คิดว่าลุงจะพูดแบบนี้ หนูรักลุงนะ ชาวบ้านร้องวู้พี่ตุ้มปีแตก งั้นก็เชิญ ขอให้ลุงเลี้ยงเด็กแล้วไม่ถูกเท แบบที่ลูกฉันโดนก็แล้วกัน แล้วก็สะบัดบ๊อบเดินออกไปอย่างสง่างาม เหมือนปิดฉากซีรีส์ตอนสุดท้าย ของพี่นางเอกตกกระป๋อง แต่ไม่ใช่จ้า หลังจากที่หมู่บ้านเพิ่งสงบศึก แฟนเก่าแฉกลางตลาด ยังไม่ทันได้พักหายใจหายคอ ยายคำหรือแม่ของไหม ก็เริ่มเคลื่อนไหว หนู หนูไหมยังเด็ก ยังเรียนไม่จบ ลุงก็อายุห้าสิบแล้ว บอกตามตรงนะ แม่รับไม่ได้ ยายคำพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่มือแอบเปิดขวดไวน์องุ่นหมักเองหลังบ้าน เย็นวันนั้น ลุงพงมาส่งไหมที่บ้าน แต่ยังไม่ทันจะล่ำลา ยายคำก็เรียกไว้ ลุงพงมาช่วยแม่หิ้วกล้วยหน่อยสิลูก เอ้ยลุง ลุงเลยยิ้ม ได้ครับแม่ ใช่ค่ะ นี่คือกับดักแรกของแม่ กลางคืนในครัว ไฟมืดสลัว มีแค่ตะเกียง ยายคำเสิร์ฟน้ำองุ่นให้ลุง ลองชิมไวน์ฝีมือแม่หน่อยสิจ๊ะลุง ลุงพงยกซด แล้วทำหน้าเหวอ เฮ้ย หวานแปลกๆแฮะ ทำไมเหมือนจะวูบๆ ยายคำยิ้มมุมปาก ก็แม่ใส่สมุนไพรบ้านสวนไปนิดหน่อย ช่วยผ่อนคลายนะจ๊ะ ตัดภาพไปอีกที ลุงนั่งตาเบลอๆอยู่ในครัว ยายคำทำขวดตก แล้วแอบสะดุดล้มใส่ตักลุงพอดีเป๊ะ อุ๊ย ลุง แม่ขอโทษจ้ะ เสื้อหลุดหมดเลย ลุงพงเบิกตาโพง แม่ เออ แม่จะทำอะไรครับ ยายคำทำเสียงเบาๆ แม่ก็แค่อยากให้ลุง ลองคิดดูว่า ถ้าเป็นแม่แทนไหม ลุงจะรู้สึกยังไง พรึบ ยังไม่ทันทำอะไรต่อ เสียงประตูหน้าบ้านก็เปิดขึ้น ลุง หนูลืมโทรศัพท์ไว้ที่ ไหมโผล่เข้ามาพร้อมช็อกตาตั้ง เห็นแม่กำลังซบอกลุง เสื้อไหลตกหนึ่งข้าง ไหมกรี๊ด แม่ ลุง ทำอะไรกันน่ะ ยายคำรีบผลักออก ทำหน้าเจือนๆ ลูก ฟังแม่นะ แม่แค่ทดลองลุง ว่าจะรักหนูจริงหรือเปล่า ลุงพงรีบยกมือสาธุ ลุงไม่ได้แตะต้องแม่แม้แต่นิดเดียวนะลูก ลุงรักไหมคนเดียวจริงๆ ไหมทั้งโกรธทั้งน้ำตาไหล แม่ทำแบบนี้กับหนูได้ยังไง หนูรักลุงนะคะ ยายคำสะอื้น สิ้นคืนนั้น ไหมตัดสินใจพาลุงกลับไปที่สวนและพูดว่า ต่อให้ทั้งโลกไม่เข้าใจ ต่อให้แม่หนูไม่เห็นด้วย แต่หนูเลือกลุงแล้ว เพราะหนูรักในสิ่งที่ลุงเป็น ไม่ใช่สิ่งที่ใครพูดถึง ลุงพงน้ำตาคลอ จับมือน้องไหมแน่น ลุงจะดูแลหนูให้ดีที่สุด ให้สมกับที่เด็กมันอ่อย แล้วลุงดันรักหมดใจ หลังคืนอารมณ์พุ่งกระฉูด ไหมกับลุงพงก็กลับมาใช้ชีวิตคู่ในกระท่อมปลายนา หวานจนน้ำตาลในหมู่บ้านขึ้นราคาพรวด แต่แล้วจู่ๆไหมก็เริ่มมีอาการแปลกๆ กินปลาร้าแล้วอ้วก เห็นลุงพงเดินมาใกล้ๆแล้วเวียนหัว ได้กลิ่นส้มตำปลาร้าแล้วร้องไห้ เฮ้อ ไหม หนูเป็นอะไรปะเนี่ย หรือหนูท้อง จะบ้าเหรอ อะไรจะไวขนาดนั้น เอ๊ะ หรือว่า ตัดภาพไปที่สถานีอนามัย ยินดีด้วยนะคะ คุณไหม คุณท้องได้หกสัปดาห์แล้วค่ะ เสียงพยาบาลพูดอย่างสดใส ส่วนไหมหน้าชา ส่วนลุงหน้าซีด หกสัปดาห์ เดี๋ยว ลุง เราคบกันแค่สามสัปดาห์เองนะ อ้าวเฮ้ย แล้วเด็กในท้องใครเป็นพ่อ ไหมอึ้งไปทั้งวัน เดินกลับบ้านแบบไร้วิญญาณ ลุงพงเดินตาม พร้อมพูดเสียงสั่น ไหม บอกลุงได้ไหม ว่าก่อนจะคบกับลุงมันเกิดอะไรขึ้น ไหมน้ำตาคลอแล้วพูดเบาๆ หนูเคยพลาดกับแฟนเก่าค่ะ ก่อนที่ลุงจะเข้ามา หนูพยายามลืมเขา หนูอยากเริ่มต้นใหม่กับลุง แต่หนู แต่หนูไม่คิดเลยว่ามันจะตามมาถึงขนาดนี้ เย็นวันนั้น ลุงนั่งเหม่อที่ทุ่งนา เพลงบรรเลงเบาๆ ใจลุงเจ็บ แต่ยังรัก ยายคำเดินมานั่งข้างๆลุงแล้วพูดเสียงเบา ลุงจะเลิกกับลูกสาวฉันไหม ลุงถอนหายใจ ถ้าเลิกง่ายๆ เพราะเด็กในท้องไม่ใช่ของลุง งานที่ผ่านมาคืออะไรล่ะครับแม่ ลุงรักไหม รักในแบบที่เขาเป็น ไม่ใช่ในสิ่งที่เขาเคยพลาดมา ยายคำนิ่ง แล้วกอดลุงเบาๆ เออ เอ็งนี่มันไม่ใช่แค่ลุงแล้วล่ะ เอ็งมันเทพบุตรผ้าขาวม้า ตัดภาพมายังหมู่บ้าน แฟนเก่าไหมโผล่มา เขาชื่อปื๊ด ลูกเจ๊กโรงสี หล่อเซอร์ ไหม หนูท้องกับพี่ แล้วหนีมาคบกับลุงแก่ๆได้ไงวะ พี่เป็นคนทิ้งหนูไปก่อน พี่จะกลับมาเพื่ออะไร เพื่อพาลูกกลับมาอยู่กับพ่อมัน และทำลายลุงนั่นให้พังไง หลังปื๊ดกลับมาทวงลูกในท้อง ไหมน้ำตาร่วงไปสายฝน ส่วนลุงพงษ์กัดฟันแน่น ปื๊ดชี้หน้าลุง มึงน่ะก็แค่ลุงแก่หัวเกรียน จะสู้กับพ่อเด็กอย่างกูได้ไงวะ ลุงพงษ์ยืนนิ่ง ลุงอาจไม่มีอนาคตแบบมึง แต่ลุงมีหัวใจที่จะรักเขา แม้ลูกจะไม่ใช่ลูกของลุง เหรอ งั้นมาลองกันหน่อยไหม ว่าใครเหมาะจะเป็นพ่อมากกว่ากัน ที่เวทีกลางหมู่บ้าน เกิดการท้าแข่ง พ่อตัวอย่างระหว่างลุงพงษ์กับปื๊ด โดยกองเชียร์ชาวบ้านและคุณยายคำเป็นกรรมการ ภารกิจแรกแข่งอุ้มแตงโมเดินขึ้นเขาเปรียบเสมือนอุ้มลูกไปฉีดวัคซีน ลุงพงษ์แบกแตงโมด้วยใจสู้ เหงื่อหยดตาเยิ้ม แต่กัดฟันขึ้น ปื๊ดหอบตั้งแต่สิบก้าวแรก เหงื่อแตกเพราะกางเกงฟิตเกินไป ยายคำตะโกน ลุงได้หนึ่งคะแนน เพราะถึงแก่แต่ใจถึง ชาวบ้านเฮลั่น ภารกิจที่สอง แต่งกลอนกล่อมลูกนอน ลุงพงษ์ลุกขึ้นร้องกลอน แม้ลูกไม่ใช่เลือดเนื้อพ่อ แต่พ่อจะกล่อมเจ้าให้นอนทุกคืน แม้ผ้าอ้อมไม่มีเงินซื้อ พ่อจะถักมือมือด้วยหัวใจ เสียงสะอื้นดังรอบเวที ไหมน้ำตาคลอ ลุง หือ หนูเลือกลุง แต่ปืดไม่ยอมแพ้ เลือกไอ้ลุงบ้านนอกทำไม หนูเคยบอกเองไม่ใช่เหรอว่า อยากมีลูกกับพี่ ทุกคนอึ้ง รวมถึงไหมที่หน้าซีด เป็นกระดาษ เอ สี่ พี่พูดอะไรออกมา ก็ใช่สิ ที่มึงท้อง เพราะมึงเคยขอพี่ไว้ไง อยากผูกมัดพี่ไว้กับมึง เสียงเงียบทั้งหมู่บ้าน ตัดมุมกล้องไปที่ลุงพงษ์ พอเถอะไอ้ปื๊ด ถึงลุงจะแพ้ แต่ลุงจะไม่ปล่อยให้คนที่ลุงรักต้องเจ็บ ถ้าการที่ไหมจะมีลูกคนเดียว แล้วมีความสุขมากกว่าที่มึงเป็นพ่อเด็ก ลุงก็ยินดีถอย แต่ก่อนจะเดินจากไป ไหมวิ่งมากอดลุงพงษ์ไว้แน่น อย่าไปนะลุง หนูรู้แล้วว่าพ่อที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ให้กำเนิด แต่คือลุง คนที่ไม่เคยทิ้งหนูเลยต่างหาก เสียงปรบมือดังสนั่น หลังจากที่ปื๊ดประกาศฟ้องสิทธิ์การเป็นพ่อของเด็กในท้องไหม ทั้งหมู่บ้านก็ปั่นป่วน แม่ค้าในตลาดเอาไปเมาท์ยันตลาดเย็น ตาย เด็กนี้ล่อสองผู้ ลุงนั่นก็หลงเด็ก เด็กก็หลงทาง ภายในศาล ปื๊ดพาทนายหัวเหม่งมา ศาลที่เคารพ ผมคือพ่อเด็ก และผมต้องการสิทธิ์ดูแลลูกในครรภ์ ลุงพงษ์มาที่ศาล ใส่เสื้อเชิ้ตลายดอกกับรองเท้าแตะ เดินมาด้วยหัวใจที่สู้ ลุงอาจไม่มีอะไร แต่ลุงมีความรักที่มั่นคงให้ไหมและลูกในท้อง ศาลหันไปถามไหม คุณไหม คุณเลือกใคร ไหมยืนขึ้น น้ำตาร่วงไม่หยุด ในชีวิตหนู หนูเคยพลาด หนูเคยทำผิด หนูเคยไม่รู้ว่ารักแท้คืออะไร แต่วันนี้หนูรู้แล้วว่าคนที่อยู่ข้างหนูตอนร้องไห้ไม่ใช่พ่อของเด็ก แต่คือลุง คนที่ไม่เคยทิ้งกันเลยแม้แต่วินาทีเดียว ทั้งศาลเงียบกริบ มีแต่เสียงสะอื้นเบาๆ จากคุณยายคำที่แอบยืนหลังเสา ตัดภาพมาที่หน้าศาล ปื๊ดเดินออกมาเงียบๆ ก่อนจะหยุดแล้วพูดกับลุงเบาๆ ลุง ขอบคุณที่ดูแลไหมแทนผม ผมมันเลวเอง ที่มารู้ว่ารักก็ตอนที่จะเสียเขาไป ลุงพงษ์ตบบ่าเบาๆ ลุงไม่ถือโทษใคร แต่ลูกที่จะเกิดมาต้องไม่ขาดความรักนะ สามเดือนต่อมา หมู่บ้านจัดงานแต่งงานยิ่งใหญ่ ลุงแต่งเมียเด็ก ไหมใส่ชุดไทยหวานๆ เดินควงแขนลุงกลางขบวนแห่ คุณยายคำเป็นแม่งาน มือถือไมค์เดินประกาศ ลุงพงษ์ของเราไม่ใช่แค่ลุง แต่คือตำนานรักแห่งหมู่บ้าน และในค่ำคืนนั้น ใต้แสงจันทร์ เสียงจิ้งหรีดแผ่วเบา ลุงพงษ์ลูบท้องไหมเบาๆ ลูกจ๋า ถึงหนูจะไม่ได้มาจากสายเลือดลุง แต่ลุงจะเป็นพ่อที่รักหนู ยิ่งกว่าพ่อแท้ๆทุกคนบนโลกนี้ ไหมซบไหล่ลุงแล้วกระซิบ รักลุงที่สุดในโลกเลยค่ะ